สวัสดีด้วยครับผม JUMBOH GUITAR FIRE แล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับวิธีการ set up นะครับเจ้า FCB 1010 นะครับเข้ากับ QUAD CORTEX นะครับ อันดับแรกเลยนะครับผม เราก็ นะครับไปที่เลขที่ต้องการ set up ก่อนนะครับ กดเลข 1 ก่อนนะครับ ไม่ต้องสนใจว่า มันจะอยู่ preset อะไรอยู่แบงค์อะไรนะครับ อันนี้เรา set up แบบเป็นระบบ scene นะครับอ่ะโอเคอันดับแรกนะครับ เรากดที่ 1 ก่อนนะครับอันดับต่อมานะครับ กด down ค้างไว้นะครับ พอกด down ค้างไว้เสร็จปุ๊บนะครับ ไฟตรงนี้จะกระพริบนะครับ ให้เรากด enter 1 ที up นะครับ up 1 ทีเห็นไหมครับ ถ้า เลข 1 นะครับ คุณติดอยู่สมมตินะครับเนี่ยเลข 1 คุณติดอยู่แบบนี้นะครับ ให้กดค้างออก นะครับ นะครับ ให้กดค้างออกนะครับ เหลือแค่ เลข 6 เลข 8 เลข 9 เท่านั้นนะครับนะไฟมันสะท้อนนะครับ เลข 9 ติดอยู่ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ โอเคใจความสำคัญของเราอยู่ที่เลข 6 นะครับ ถ้าเลข 6 นะครับ มันไม่ติด คุณก็แค่กดค้างแค่นั้นเองครับ กดค้างอึ๊บ เห็นไหมมันติดแล้วนะครับพอมันติดแล้วถ้ากด 1 ทีไม่ต้องค้างให้มันกระพริบ เห็นไหมครับ มันก็จะกระพริบแบบนี้ พอมันกระพริบเสร็จปุ๊บนะครับ ก็กด up 1 ที ทีนี้ครับ เราก็ไปดูค่า CC ของเจ้า QUAD CORTEX เจ้า QUAD CORTEX ก็คือเลขที่ 43 เป็นค่า CC ที่ใช้เปลี่ยน ระบบ scene นะครับ ลองดูในคู่มือหรือในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ จะมีค่า CC บอกอยู่นะครับ เราก็ ถ้าคนไหนเป็นเลขอื่นอยู่นะครับ ก็พิมพ์นะครับ พิมพ์เลข 43 แบบนี้ นะครับ แล้วก็กด enter หนึ่งที นะครับอ่ะโอเค อันนี้นะครับเราในระบบ scene นะครับ ของเจ้า QUAD CORTEX นะครับ มันก็จะเรียงมาเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับนี่ให้ดูแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดูพอดีว่าผมเอาใส่ rack ไว้ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง เอา อ่ะโอเค แบบนี้นะครับนี่ครับ อันที่ A 1นะครับ A เนี่ยก็จะเป็น 00 รหัส 00 นะครับ B ก็รหัสเป็น 01 C 02 03 04 ไล่ไปจนถึง H 07นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะตั้งไว้เป็น Clean Crunch Solo อะไรอะ High Gain ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตามเลขเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เสียง Clean นะครับ มันอยู่ตรงนี้ถูกไหม มันอยู่ตรงนี้มันก็ต้องเป็นลาย 04 เห็นไหมครับ อันนี้คือแล้วแต่การที่คุณจะดีไซน์นะครับ แต่อันนี้ผมดีไซน์ให้เป็นข้างล่างเนี่ยเป็น clean 04 อ่ะทีนี้เราก็มาดูตรงนี้ อันนี้คือค่าที่ผม set up ไว้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นเลข 04 ผมต้องการให้ clean เนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ อันแรกนี่แหละ อันที่ 1 นี่แหละนะครับ ที่เรากดเข้ามานะครับ เป็น 04 อันนี้เป็น 04 แล้วใช่ไหม หรือถ้ามันเป็นเลขอื่นนะครับ คุณก็ตั้งก็ได้นะครับ 04 แบบนี้ นะครับ แล้วก็กด enter 1 ที ปึ๊ก เสร็จเรียบร้อยครับ นะฮะ เวลาคุณกดอันที่1นะครับ มันก็จะเป็นเสียง clean นะครับ อันล่างนั่นเองนะครับ แล้วก็กดดาวค้างไว้เพื่อออกเสร็จสิ้น แบบนี้เลยนะครับ นี่เลยครับโอเค เดี๋ยวเราลอง test ดูนะครับว่า มันเป็น clean หรือเปล่านี่นะครับเดี๋ยวผมลองกดเลขอื่นก่อนนะครับ ลองกดเลข 2 ก่อนนะครับ2เห็นไหมครับ เลข 2 จะเป็น F นะครับ ผมก็ไล่ตามนี้เลยนะครับ C D F อะไรก็ว่าไปนะครับ ตามนี้เลยนะครับแล้วผมลองกดเลข 1 นะ เลข 1 มันจะต้องมาอยู่ตรงนี้ จะต้องเป็นเสียง clean แบบนี้ปึ๊กเห็นไหมครับ นี่แหละครับ มันจะมาเป็นเสียง clean อันที่2 F เห็นไหมครับ อันที่ 3 G นี่เห็นไหมไฟ G ติดอันที่ 4 เป็น H เห็นไหมครับ ไฟ H ก็ติดนะครับ ระบบต่างๆได้ทำงานเรียบร้อยนะครับ อันนี้ได้ถึงระบบ 8 scene เลย นะครับ ได้ถึง 8 scene นี่ครับ ผมเอาไว้ตั้งข้างบนนู่นนะครับ นี่ผมใช้ตัว Quad Cortex นะครับในการ ไปประกวดนะครับที่พิษณุโลกก็เลย ทำการ set up ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนแรกก็งงอยู่เหมือนกันนะครับ งงอยู่เป็นพักๆเลยนะครับว่า เอ๊ะมันเซตยังไง เพราะตอนแรกเลยเนี่ย ถ้าคุณไม่เซต เลข 6 นะครับ ให้เป็น 43 คือทางของมันเนี่ยนะครับ ทางระบบ scene นะครับ มันก็จะหาไม่เจอ ตอนแรกมันเป็นเลขอะไรไม่รู้ผมก็งง <laughs> ดูคลิปฝรั่งจนเข้าใจก็เลยแบบว่านำมาประยุกต์ใช้นะครับเหมือนกันครับผมนะฮะทำเหมือนกันเลยอันที่1นะครับทำไปแล้วต่อมาอันที่2คุณก็กด2เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดดาวค้างไว้ ครับจนกว่ามันจะไฟนี้กระพริบจนกว่าเลขจะหายไป แล้วก็กดอัพ1ที แล้วก็ไปที่เลข6นี่กดให้มันกระพริบนะครับมาดูค่าที่ผมเซตไว้ก็คืออัพ เห็นไหมมันก็จะเป็น 43 43 คือค่า CC ของเจ้าตัว Quad Cortex นะ ทีนี้ 43 เสร็จปุ๊บ อันที่ 2 เราต้องการให้มันเป็น 05 เห็นไหมมันจะไล่มา 04 05 06 07 อะไรก็ว่าไปนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะเป็น 05 พอคุณได้เลขที่ 05 เสร็จปุ๊บกดอัพ1ทีเห็นไหมเสร็จปุ๊บ กดราวค้างไว้ เพื่อออกเห็นไหมแค่นี้เองครับผมนะฮะ ตอนทำมันก็แค่นี้ แต่ตอนที่ยังทำไม่ได้บอกได้เลยครับ 2-3 วัน <laughs> กว่าจะงมเจอนะครับ ใครดูคลิปนี้เข้าใจแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ผมนี่ผมให้เป็นวิทยาทานเลยนะครับผมนะ เพราะว่ากว่าผมจะได้กินเวลาไปโห2วันเต็มๆนะครับ กว่าจะ set up ในระบบ scene ได้ นะครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ คุณดูเนี่ยไม่กี่นาทีเนี่ยแน่นอนครับความสำเร็จนะ <laughs> มันเล็กมากๆ มันเทียบกับความล้มเหลวเนี่ยเป็นโอ้โห2-3วันครับกว่าจะได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครที่มีเจ้าตัวนี้อยู่แล้วต้องการ control กับอะไรต่างๆเงี้ยให้ศึกษาพวกค่า CC หรือแนวทางการ set up อะไรของมันเนี่ยลองดูไว้เป็นตัวอย่างได้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า ดีมากๆเป็นคลิปที่ดีมากๆนะครับอ่ะโอเคก็จะบอกว่าเสียงนี้เป็นเสียง clean อันนี้ก็เป็นเสียง dry and on นี่ก็เป็นแบบว่าเสียง dry rhythm high gain แล้วก็เป็นสี่เป็นโซโล่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบว่าโซโล่มีประสานคู่ 3 คู่ 5 ผสมกัน แล้วก็นี่เป็นโซโล่แบบมี delay รอๆแล้วก็อันนี้เป็น octave นะครับ อันนี้ก็เป็น ambient นะครับ เป็น clean ambient นะครับ แล้วส่วนอันที่ 6 กับ 7 เนี่ยนะครับ set up ยังไงที่ 6 กับ 7 นะครับ ผมจะ เป็นเพลงเลย อันนี้ก็เป็นเพลง What's Up พอกดปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปหน้าเพลง What Up นะ แล้วกดอันเนี้ย Z เนี่ย มันก็จะไปหน้าเพลง Zombie นะครับ เอ๊ะมัน set up ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะ โอเค อันดับแรกเราก็ต้องรู้ก่อนว่าไอ้ค่าในนู้นนะครับ มัน set up เลขอะไรนะครับนะ โอเค กด down down ค้างไว้ก่อนนะครับ กด up หนึ่งที พอกด up ปุ๊บเนี่ย เส้นทางนะครับ ก็คือจะอยู่อันที่ 1 แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเปลี่ยนเลขจากเลข6นะจะเป็นเลข1นะครับเลข 1 กดแค่ 1 กระพริบไว้ นะครับ พอกด 1 กระพริบก็มาดูที่ up ว่าผมเซตอะไรไว้ เห็นไหมมันก็จะเป็นเลขที่ 29 นะครับ ก็คือ ช่องที่ 29 นะครับ ก็คือมันจะเป็นค่า CC ของมันก็คือนู่น มันจะไปอยู่ที่ เพลง What Up นะครับ พอผมกดไปเนี่ยมันจะอยู่ใน Channel ของ Channel ที่อยู่มันนะที่อยู่เพลง What Up นั่นแหละครับนะแค่นั้นเองครับ ไม่ยากเลยนะครับแล้วกด up หนึ่งทีเสร็จเรียบร้อย นะครับ แล้วก็กด down แค่นี้เองนะครับ ต่อมา What Up เสร็จปุ๊บWhat Up เสร็จปุ๊บ Zombie เหมือนกันครับ กด down ค้างไว้ อันนี้ผมทำให้ตัวผมเองดูด้วยนะ <laughs> บางทีเนี่ยผมก็ต้องมาย้อนดูวิดีโอที่ตัวเองทำไว้นี่แหละอ่ะโอเค แล้วก็ 1 เหมือนเดิมครับ กดให้ 1 กระพริบ พอกระพริบเสร็จปุ๊บ มากดที่ up เห็นไหมมันก็จะเป็นเลข 30นะครับมันก็จะไล่มานะ29 30 อะไรอย่างเงี้ยตาม ค่า CC ของ preset นะ แต่ละ preset ก็จะเลขก็แต่ ไล่ไปอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็กด up ได้เลยนะครับ แล้วก็กด down อ่ะเห็นไหม ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะครับนะ ใครที่ดูแล้วก็ลอง เอาไปใช้ดูนะครับนะส่วน อะไรนะ volume volume ก็ set up ง่ายๆก็คือ อันนี้ผมก็ลองทำตามดูนะ กด down ก่อน กด down แล้วก็ กด up พอ up เสร็จเพิ่มเนี่ย volume เนี่ยไอ้พวกเนี้ยก็ต้องมา set up ที่นี่เลข8อันแรกใช่ไหมแล้วกด up ก่อน อันนี้คือผม set up ไปแล้ว นะครับ คือในคลิปเนี่ยเขาก็บอกว่า ถ้าเป็น volume 1เนี่ยก็คือ 01 <laughs> ลองทำดูนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมอันนี้คือค่าที่ผม set up ไว้นะครับ 1 ต่อมา ก็กด 00 ก็คือความ ดังเบานั่นเองนะ00 ก็คือนี่ นะครับหรือจะกดนี้ก็ได้อ่ะ00 เสร็จปุ๊บกด up หนึ่งทีแล้วก็กด 127 กด up เนี่ยแค่นี้เองเสร็จแล้ว นะครับ ประมาณนี้ โอเค อันที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับ กดเลข 9 แล้วก็ up นะมันก็จะเป็น 02 นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปตามนี้เลยนะตามนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ พิมพ์ตามผมเนี่ย แล้วก็ up หนึ่งทีแล้วก็นี่ นี่ 00 โทษนะฮะ 00 00เอาต้องพิมพ์ก็ได้นะครับ พิมพ์เอาก็ได้ว่า 00 ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ดิ มันต้องออกไปก่อน มันต้องออกไปก่อนดิ ไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมั่ว มันต้องออกไปก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมทำมั่วตัวเดี๋ยวมันไม่ไป เลยอ่ะเอาใหม่ประมาณนี้นะครับเราลองดูใหม่ ดาว โทษทีนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นคลิปทางการอะไรมากนะ คือผมก็ทำให้ตัวผมเองเนี่ยดูด้วยล่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยผมอาจจะ แบบ หลงหลงลืมลืมอ่ะ <laughs> นะครับ นี่เป็นอันที่02นะครับ 02 แล้วก็ enter เข้าไป แล้วก็กดอะไรอ่ะ 00ถูกแล้ว แล้วก็กด 127 127ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ แล้วกดดาวออกไปแค่นั้นเอง ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วน volume นะครับ volume จะต้องใส่ในนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพอดีผมใช้ ที่จับโทรศัพท์ มันจะอาจจะดูไม่ชัดนะ เดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้ดีกว่าโอเค อ่ะซอมบี้เห็นไหมครับซอมบี้เนี่ยผมจะใส่ volume ไว้อย่างนี้ volume นะครับ แป๊บนึงนะ อันที่5มันจะมี volume โอเค อันที่5เนี่ยมันจะมี volume อยู่ เห็นไหมเนี่ย เวลาผมเหยียบ volume ขออนุญาตนะ ขออนุญาตใช้เท้านะครับ นี่ เห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งตามเท้าผมเลย นี่ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งตามเท้าผมเลย แบบนี้ วิธีการก็คือแล้วแต่คุณว่าคุณจะเอา volume เนี้ยไว้ตรงไหน แล้วคุณก็ต้องมาเซตค่าในนี้อีกว่า อะไรอ่ะ เกี่ยวกับพวก X pedal อะไรต่างๆพวกเนี้ยนะครับ มันต้องดูนู้นบางทีถ้าผมดูในนี้ผมจะลืมๆหน่อยนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ มันต้องดูในนี้ บางอย่างอาจจะไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยผมทำผมก็ลืม <laughs> บอกตรงๆเลยนะครับ นะครับแหมก็เอาไว้ซะในนี้เลยนะ แล้วก็มาเซตค่าอะไรนะค่า นั่นแหละค่าข้างในอ่ะนะครับนะกดเนี่ยพวกนี้ข้างในมันจะมีบอกอยู่นะครับว่า เซตอะไรยังไงนะครับ คุณก็ลองไปดูอีกทีนึงก็ได้นะครับ เนาะลองดูนะครับ ใครจะติ๊กอันนี้ไม่ติ๊กก็ได้แล้วแต่นะ แล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ยาก แล้วก็ไม่ง่าย <laughs> นะครับเนี่ยมันจะมีบอกรายละเอียดอยู่ว่า level volume เท่าไหร่ยังไง แล้วก็ pedal ที่2เนี่ยสามารถที่จะนี่เห็นไหมเป็นvolume ไดได้อีกอ่ะสมมุติว่า อยากจะให้มันไดเยอะๆอะไรเงี้ยยังไงวะเขี่ยไงวะ นะครับมันสามารถจะเปิดปิด ได้อ้าวมันจะจิ้มได้ไงล่ะโถพี่โบกันเนาะเอานี้ดิ เอานี้มันไม่ใช่ระบบ touch screen โอ้ยผมก็ขอโทษนะขอโทษ มันไม่ใช่ระบบ touch screen ผมก็ไปมัวจิ้มอยู่นั่นนะ แหมทุกคนก็ไม่บอกผมเลยนะครับ โอเคไม่เป็นไรอะ แม้ volume 2นะครับเนี่ยมันก็จะเลือกได้นะครับว่าคุณจะเอาเป็น volume 2เนี่ยเป็นเสียงแตกใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณก็ลองไปเลือกดูนะ ประมาณนี้นะครับนะก็ ลองดื้อลองเล่นดูผมก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่ก็ลองดื้อลองเล่นดูมันก็โอเคอะนะครับมันก็ได้อยู่ของมัน นะครับ ต้องลองเห็นไหมเนี้ยก็ปึ๊กปึ๊กปึ๊กตามเท้าเราแล้วเพราะว่า MIDI มันถูกควบคุมอยู่เห็นไหม อันนี้ก็น่าจะเป็นเสียงแตกอันที่2เห็นไหมครับ pedal ที่2เนี่ยก็เป็นเสียงแตกว่า จะแตกมากแตกน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับโอ้โหค่อนข้างยากอยู่นะตัวเนี้ย บอกได้เลยถ้าใครไม่มีของเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าโคตรงง เป็นการ set up MIDI ที่งงมากๆนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับยากเกินไปหรอกนะมันก็มีสอนใน YouTube อะไรอะไรก็ลองดูกันเอาอีกทีนะ อันไหนดีก็เอาไปปรับใช้อันไหนผมมั่วก็ต้องขออภัยจริงๆนะ นะครับ อันนี้มันน่าจะเลือกได้เห็นไหมน่าจะเลือกแบบว่า คุณจะให้มันปรับเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็ทำได้หมดอ่ะ เนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคขอให้คุณมีความสุขในการเล่นนะครับนะผมก็ปรับเท่าที่ผม ทำได้แล้วก็เล่นได้ <laughs> ประมาณนี้นะครับนะจริงๆเนี่ยผมอยากจะเอามันตั้งเลยมันเอามันโชว์นะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยเคสมันไม่เอื้ออำนวย มันแคบเกินไปนะครับมันต้องเป็นเคสใหญ่ๆนะครับ อ่ะโอเคไม่เป็นไรเอาขนาดนี้แหละเอาไปใช้งานนะครับเอาไปประกวดนะครับก็ ทำกับโน้ตบุ๊กมันจะง่ายนะครับเพราะว่าบางทีการเซตค่าต่างๆความละเอียดเนี่ยต้องดูที่ในโน้ตบุ๊กเลยนะครับมันจะง่ายกว่านะครับเนาะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเราก็ set up เข้ากับ MIDI เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็เปลี่ยนไปตาม สิ่งที่เราต้องการ ได้อย่าง โอเคเลยนะครับพอใช้ระบบ scene นะครับเป็นระบบที่เรียกว่า มันจะไม่มีการ เขาเรียกว่าอะไรอะความหน่วงมันจะน้อยกว่านะครับถ้าเป็นระบบ preset เนี่ยปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลยนะครับ แต่อันนี้เป็นระบบ scene นี่เรียกว่า ไหลลื่นเลยครับกดมาทีเนี่ยปังปังปังเลยนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะก็ ใครมีคำถามอะไรก็ลองพิมพ์มาก็ได้นะครับนะรู้อะไรก็จะตอบนะครับไม่รู้ก็จะเงียบไว้ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับผมจัดไปครับนะก็อย่าลืมนะครับซื้อขายแลก turn เอฟเฟกต์กีตาร์ได้หมดร้าน JUMBOH GUITAR FIRE นี่ครับเราซื้อมาเพื่อ หาความรู้นะครับเพื่อที่จะ ต้องการที่จะรู้ว่ามันเซตค่าอย่างไงทำอย่างไงอะไรเงี้ยเราจะได้บอกคนอื่นได้แล้วก็เราจะได้เก็บไว้เป็นความรู้ของตัวเองด้วยนะครับบางทีเนี่ยผมอาจจะถูกให้ลูกค้านะครับเอามา set up ให้หน่อยในระบบแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะได้มาดูวิดีโอนี้กันเป็นประโยชน์นะครับดีกว่าคุณไปหาเสียเวลาจริงๆผมบอกได้เลยเนี่ยระบบพวกนี้ถ้าคุณไม่รู้อะไรจริงๆนะมันงงมันไก่ตาแตกเลยนะบางคนมีของแต่ปรับไม่เป็นมันก็แบบ งงเลยถูกไหม นะครับผมเนี่ยมีของแล้วก็ต้องรู้จริงๆด้วยนะครับนี่นะครับเขาเรียกว่า มืออาชีพเลยนะครับอ่ะโอเคจัดไปฝากร้านด้วยร้านอยู่รังสิตคลอง1ซื้อขายแลกเทิร์นจัดไปครับ